บลิ๊งค์ไทยขอบคุณ 7 ปีที่มีลิซ่า BLACKPINK ไอดอลสาวไทย ผู้มอบความสุขให้แฟนคลับทั่วโลก ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยสักครั้ง และยังคงมอบความสุขให้กับเหล่าแฟนคลับไปทั่วโลกมาตลอด 7 ปีเลยล่ะค่ะสำหรับขวัญใจชาวไทยอย่างลิซ่าลลิสา มโนบาล ในการเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้อย่างวง Blackpink ที่ตอนนี้โด่งดังไปถึงระดับโลก และสร้างประวัติศาสตร์ไว้ให้น่าจดจำอย่างมากมาย จนเหล่าแฟนๆนั้นต่างพากันเข้าไปขอบคุณด้วยคำว่า Forever with Lalisa พร้อมติด #7YearsWithLisa ในทวิตเตอร์จนติดเทรนด์เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยชาวบลิ๊งค์ไทยได้เข้าไปอวยพรและขอบคุณไอดอลสาวสำหรับความพยายามในทุกๆย่างก้าวที่เดินมา แม้เส้นทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เธอก็มาได้ไกลและประสบความสำเร็จ จนเป็นความภาคภูมิใจของแฟนๆชาวไทยอย่างล้นหลาม วันนี้เลยจะพาไปย้อนดูจุดเริ่มต้นของสาวลิซ่าว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง และเมื่อดูจบทุกคนจะรักสาวลิซ่าคนนี้ไปอีกเท่าตัวเลยทีเดียว โดยสาวลิซ่านั้นเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นสาวน้อยที่มีความฝันตั้งแต่วัยเด็ก ประกวดเต้นมาแล้วหลายต่อหลายเวที จนในที่สุดได้เดินทางไปเริ่มต้นความฝันที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยการเป็นเด็กฝึกภายใต้ต้นสังกัด YG Entertainment และตลอดระยะเวลาที่ฝึกฝน เธอมักจะถูกประเมินศักยภาพได้ A ตลอดอีกด้วย กระทั่งลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจในปี 2012 หลังจาก YG ได้อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงแพลตฟอร์ม YouTube ในชื่อคลิปที่มีชื่อว่า Who's That Girl และหลังจากที่ฝึกฝนมายาวนานกว่า 5 ปี เธอก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink โดยมีการเปิดเผยชื่อและโฉมหน้าของสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปในวันที่ 8 มิถุนายน 2016 ซึ่งสาวลิซ่าคือสมาชิกคนที่ 2 ที่ถูกปล่อยภาพออกมา หลังจากนั้น Blackpink ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ และเปิดตัวด้วยอัลบั้มแรกชื่อว่า Square One ในวันที่ 8 สิงหาคม 2016 และคว้ารางวัล Asia Artist Award รางวัลแรก สาขาศิลปินใหม่ยอดเยี่ยม และในปีต่อมาพวกเธอยังได้กวาด 3 รางวัล จาก Gaon Chart K-pop Award ในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี เพลงแห่งปีประจำเดือนสิงหา และเพลงแห่งปีประจำเดือนพฤศจิกายน โดยส่วนตัวสาวลิซ่านั้นเรียกได้ว่าเป็นสมาชิกวง Blackpink ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังต่างประเทศมากมาย ก่อนที่โซโล่เพลงเดี่ยวของเธออย่างเพลงลลิสาก็กระแสดีไม่มีตก จนสร้างสถิติโลกไว้ใน Guinness World Record ได้ถึง 7 สถิติ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีศิลปินคนไหนทำได้เท่านี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ จนตอนนี้เวลาล่วงเลยมานานถึง 7 ปี เรียกได้ว่าเส้นทางนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ และบิ๊กทุกคนก็ได้เห็นการเติบโตของสาวลิซ่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปพร้อมกับความสำเร็จของเธอ และสมาชิกวง Blackpink อย่างมากมาย และความสำเร็จนั้นก็กลายเป็นความสุขที่ส่งมาถึงแฟนๆทุกคนอย่างท่วมท้น ด้วยรอยยิ้มความพยายามและความทุ่มเทของเธอ บลิงทุกคนรับรู้และเป็นกำลังใจให้เสมอ และสัญญาว่าจะสนับสนุนลิซ่าคนนี้ตลอดไปอีกด้วย